ข้อ 44 ถ้าสาร A คือเมทิลโพรพาโนเอต สาร B คือกรดโพรพาโนอิก และ C คือโพรพานาไมด์ข้อใดผิด 1. จุดเดือด C มากกว่า B มากกว่า A 2. ความสามารถในการละลายน้ำของ B มากกว่า C มากกว่า A 3. ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสของ A ในผลิตภัณฑ์ 1 เป็นสาร B ได้ผลิตภัณฑ์ 1 เป็นสาร B ข้อ 4 มีสารมากกว่า 1 ชนิดที่ละลายในน้ำแล้วไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส ข้อ 5 มีสารอย่างน้อย 1 ชนิดที่ทำปฏิกิริยากับกรดได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือ ครับผมข้อนี้นะครับ โจทย์ก็ถามว่าข้อใดผิดนะครับ ซึ่ง choice ต่างๆ ก็เกี่ยวข้องกับสมบัติของสารนะครับ ก็ เกี่ยวข้องกับสมบัติของสารออร์แกนิกนะครับ สำหรับอันแรกนะครับ จุดเดือด จุดเดือดนะครับก็มีเกี่ยวข้องกับทั้งมวลโมเลกุลและหมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันของสาร โดย ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ทั้งหมดนะครับเมทิลโพรพาโนเอตก็คือ มีคาร์บอนอยู่ 4 ตัว propanoic acid มีอยู่ 3 ตัวโพรพานาไมด์ก็มีอยู่ 3 ตัว แต่ว่ามีไนโตรเจนด้วย ซึ่ง ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ มวลโมเลกุล ใกล้เคียงกัน ดังนั้นมวลโมเลกุลในโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีผล แต่ว่าถ้าหากมวลโมเลกุลมีผลนะครับ ก็คือถ้ามวลโมเลกุลมากจุดเดือดก็จะมากไปด้วยนะครับ ในที่นี้เราจึงสนใจแต่เพียงหมู่ฟังก์ชันของสาร ซึ่งหมู่ฟังก์ชันนะครับเอไมด์ จะมีจุดเดือดมากที่สุดมากกว่าคาร์บอกซิลิก มากกว่าเอสเทอร์ และมากกว่าแอลดีไฮด์คีโตน เอไมด์คือหมู่นี้นะครับ คาร์บอกซิลิกคือ carboxylic acid เป็นแบบนี้เอสเทอร์คือ และแอลดีไฮด์คือ แอลดีไฮด์คีโตนคือ ถ้าเป็นแอลดีไฮด์ตรงนี้จะเป็น H ถ้าเป็นคีโตนตรงนี้จะเป็น R นะครับ ซึ่ง ที่คาร์บอกซิลิกกับเอไมด์นะครับ มีจุดเดือดที่สูงมากก็เพราะว่าตรงตำแหน่งนี้นะครับ สามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ ซึ่งที่เอไมด์มีจุดเดือดที่สูงกว่า เพราะว่าเอไมด์เนี่ยสามารถ ย้าย พันธะคู่ได้นะครับ เกิดการ resonance เป็นแบบนี้ แบบก็คือย้ายพันธะคู่ตรงนี้มี lone pair อยู่ให้อิเล็กตรอนไปได้เกิดเป็นแบบนี้ ทำให้เอไมด์มีความเสถียรเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้มีจุดเดือดที่สูงขึ้นด้วยซึ่ง เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันครับ เขาบอกว่าสาร A คือเมทิลโพรพาโนเอตซึ่ง A นะครับก็คือ เมทิลโพรพาโนเอตเป็นตัวนี้ ตรงนี้เมทิลใช่ไหมครับตรงนี้เป็นโพรพาโนเอต สาร B เมทิลโพรพาโนเอตนะครับลงท้ายด้วยเอตก็คือเป็นพวกเอสเทอร์ จึงเป็นสารนี้นะครับต่อไปสาร B โพรพาโนอิก acid นะครับโพรพาโนอิกก็ ชัดเจนนะครับกรดโพรพาโนอิกก็คือเป็นคาร์บอกซิลิกใช่ไหมครับลงท้ายด้วยโออิก ก็ กรดโพรพาโนอิกก็มีรูปร่างเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือกรดโพรพาโนอิก acid และ C คือโพรพานามายนะครับนามายก็คือเอไมด์ ก็มีรูปร่างเป็นโพรพานามายแบบนี้ โพรพานะครับพวกโพรนะครับคำว่าโพรเป็นคำนำหน้าของคาร์บอนมีคาร์บอน3ตัวนะครับเมทิลตรงนี้เป็นกิ่งที่มีคาร์บอน1ตัวเมทเป็น1นี่เมทเท่ากับ1เอท เท่ากับ2โพรเท่ากับ3เพราะฉะนั้นอันนี้เมทิลนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นมีคาร์บอน1ตัวโพรพาโนเอตก็คือลงท้ายด้วยเอตเป็นเอสเทอร์ โพรพาก็มี3ตัว1 2 3เช่นเดียวกันกรดโพรพาโนอิก acid ก็ เป็น มีคาร์บอน3ตัวใช่ไหมครับโพรพานามายก็มีคาร์บอน3ตัวเช่นเดียวกัน ครับผมก็ จาก3ตัวนี้นะครับก็จะได้ว่า A เป็นเอสเทอร์ B เป็นคาร์บอกซิลิก และ C เป็นเอไมด์ ซึ่งตามแนวโน้มของจุดเดือดแล้วเอไมด์มากกว่าคาร์บอกซิลิกมากกว่าเอสเทอร์เพราะนั้นจุดเดือดของ C ก็ต้องมากกว่า B ที่เป็นคาร์บอกซิลิกใช่ไหมครับ C เป็นเอไมด์มากกว่า B ที่เป็นคาร์บอกซิลิกมากกว่า A ที่เป็นเอสเทอร์เพราะฉะนั้นข้อ1ก็ถูกแล้วครับผม ต่อไปความสามารถในการละลายน้ำ ความสามารถในการละลายน้ำมีหลักการอยู่1ข้อก็คือ like dissolve like like dissolve like อะไรที่เหมือนกัน ละลายกันได้ อะไรที่เหมือนกันก็จะละลายกันได้ ถ้า มีขั้วเหมือนกัน ก็ละลายกันได้ น้ำ เป็นโมเลกุลมีขั้วใช่ไหมครับ ดังนั้นอะไรที่มีขั้วก็จะสามารถละลายน้ำได้ ง่ายก็คือ choice ข้อที่2เขาถามว่าอะไรมีขั้วมากกว่ากัน เรามาดู B B เป็นคาร์บอกซิลิก ตรงนี้มี O 2 ตัว ซึ่ง O มี EN ที่สูงมาก O ก็จะดึงอิเล็กตรอนมาด้านนี้ใช่ไหมครับทำให้ด้านนี้เป็นค่อนข้างลบ และด้านนี้ค่อนข้างบวก เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงขั้วแล้ว B มีขั้วสูงมาก ต่อมา มาดู C C ตรงนี้เป็น ไนโตรเจน และตรงนี้เป็นคาร์บอน ไนโตรเจนมีถ้าเทียบกับ B แล้วไนโตรเจนมี EN น้อยกว่า O ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไนโตรเจนก็ดึงอิเล็กตรอนได้น้อยกว่าออกซิเจน เพราะฉะนั้น A C ขั้ว สูงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เท่า B เพราะว่าออกซิเจนสามารถดึง อิเล็กตรอนได้ดีกว่าไนโตรเจนใช่ไหมครับ แล้วก็สุดท้าย A แม้ว่าตรงนี้จะเป็นออกซิเจน2ตัวเหมือนกัน แต่ว่าออกซิเจนตัวนี้ ถูกต่อด้วยคาร์บอน ซึ่งทำให้ความมีขั้วลดลงอย่างมาก ทำให้ตรงนี้เหมือนเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ไม่มีขั้ว ตรงนี้ก็ไม่มีขั้วทำให้ความมีขั้วต่ำ เพราะนั้น A ขั้วต่ำ เพราะนั้นถ้าเรียงความมีขั้วแล้ว B ก็มากกว่า C มากกว่า A ซึ่งตามหลักการ like dissolve like แล้ว ตามหลักการ like dissolve like น้ำมีขั้ว เพราะฉะนั้น ตัวที่มีขั้วสูงก็จะละลายน้ำได้มาก A ก็จะละลายได้น้อย ดังนั้นก็ เขาบอกว่าความสามารถในการละลายน้ำ B มากกว่า C มากกว่า A ก็ถูกต้องตามที่เราเรียงมาใช่ไหมครับ ก็ ถูกต้อง ต่อไปข้อ 3 ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของสาร A ได้ผลิตภัณฑ์ 1 เป็นสาร B สาร A คืออะไรครับ สาร A ก็คือเอสเทอร์ใช่ไหมครับ สาร A คือตัวนี้ ไฮโดรไลซิสคือทำปฏิกิริยากับน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำก็เหมือน HOH OH ตรงนี้จะเข้าไปแทนที่ OCH3 กลายเป็นแบบนี้ OH บวกกับ OCH3 ตรงนี้จะหลุดออกมาจับกับไฮโดรเจนตรงนี้แทนกลายเป็น HOCH3 เพราะนั้นอันนี้คืออะไรครับ ถ้าดูดีๆอันนี้ก็คือสาร B นั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่า A ไฮโดรไลซิสก็คือ A บวกน้ำ จะได้สาร B ก็ถูกต้อง อันนี้เป็นหลักการนะครับ ถ้าเอสเทอร์ บวกน้ำ จะได้คาร์บอกซิลิก บวกแอลกอฮอล์ ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือแอลกอฮอล์มี OH ลบ เพราะฉะนั้น ปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสของ A จะได้ผลิตภัณฑ์ 1 เป็นสาร B ก็ถูกต้อง ต่อไปครับ ข้อ 4 มีสารมากกว่า 1 ชนิดที่ละลายน้ำ มีสารมากกว่า 1 ชนิด ในที่ละลายน้ำแล้วไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส ก็มาดูอีกเช่นเคยว่ามีอะไรบ้าง ไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสแปลว่าเป็นกลางใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดู A เอสเทอร์ใช่ไหมครับเอสเทอร์ เป็น กลางใช่ไหมครับ B carboxylic acid ชื่อก็ชัดเจนว่าเป็น acid เพราะฉะนั้นเป็นกรด ต่อไป C เอไมด์เอไมด์ เป็น N ใช่ไหมครับ N ตรงนี้เนื่องจาก N ความจริงควรจะเป็นเบสแต่ว่า เอไมด์ตรงนี้มี lone pair ทำให้อย่างที่บอกไปว่ามันสามารถ ทำให้ประจุของตัวเองลดลงได้โดยการ resonance นะครับ ก็คือ เปลี่ยนรูปร่างอย่างที่ได้บอกไปเป็นแบบนี้ ใช่ไหมครับทำให้ประจุมันลดลง เนื่องจากพอประจุมันลดลงปุ๊บทำให้มันไม่สามารถดึง H บวกได้ดีอีกต่อไป ก็ทำให้มันเป็นค่อนข้างกลาง ดังนั้นเขาบอกว่ามีสารมากกว่า 1 ชนิดที่ละลายน้ำแล้วไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัส ก็เนื่องจากเอสเทอร์เป็นกลางก็ไม่เปลี่ยนสีในกระดาษลิตมัสอันนี้ถูกต้องคาร์บอกซิลิกเป็นกรดก็เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสแน่นอน C เอไมด์ค่อนข้างกลางก็คือประมาณกลางก็คือไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมีสารมากกว่า 1 ชนิดที่ละลายน้ำแล้วไม่เปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสก็ถูกต้องก็คือ A กับ C นั่นเอง ต่อไป มีสารอย่างน้อย 1 ชนิดที่ทำปฏิกิริยากับกรดได้ผลิตภัณฑ์เป็นเกลือ สารอย่างน้อย 1 ชนิดที่ทำกับกรดแล้วได้เป็นเกลือ อะไรที่ทำกับกรดแล้วได้เป็นเกลือก็ต้องเป็นเบส บวกกรดใช่ไหมครับจะกลายเป็นเกลือบวกน้ำ ถามว่า อะไรอะไรล่ะที่เป็นเบสอย่างที่ได้บอกไปเมื่อกี้ A เอสเทอร์ค่อนข้างเป็นกลางใช่ไหมครับ B เป็นกรดเพราะฉะนั้นบวกกรดก็ไม่มีทางได้เกลือกลางบวกกรดก็ไม่ได้เกลืออันนี้ค่อนข้างกลางก็คือประมาณกลางบวกกรดก็ ไม่ได้เกลือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้มีอย่างน้อย1ชนิดที่ทำงานกับกรดแล้วได้เป็นเกลือพบว่าไม่มีเลยเพราะฉะนั้นข้อ5ผิดตอบข้อ5นั่นเอง แต่ว่าอันนี้ขอเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับว่าอันที่จริงแล้ว เอไมด์ ในเนื้อหาขั้นสูงขึ้น เอไมด์เมื่อบวกกับกรด ในน้ำแล้วจะเกิดไฮโดรไลซิสได้เกิดเป็น carboxylic acid บวกกับเกลือขึ้นเพราะนั้นจริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้ ถ้าบอกว่ามีเกลือเกิดขึ้นก็อาจจะถูกได้แต่ว่า ในเนื้อหาขั้นต้นตรงนี้ยัง น่าจะ ตอบข้อนี้แหละครับข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่ผิดเพราะว่า อันนี้เป็นเนื้อหาขั้นที่สูง ขึ้นนั่นเอง ก็เพราะฉะนั้นข้อ5ก็ตอบ ขอโทษครับข้อ40ข้อ44ก็ตอบข้อ5เป็นข้อที่ผิดนะครับก็คือมีสารอย่างน้อย1ชนิดที่ทำยากับกรดและได้เป็นเกลือเนื่องจากการที่ทำยากับกรดนั้นต้องใช้เบสทำยากับกรดถึงจะกลายเป็นเกลือบวกน้ำซึ่งทั้ง A B และ C ไม่มีตัวไหนเลยที่เป็นเบส เพราะฉะนั้นข้อ5ก็จึงผิดนะครับ ก็มาทวนความรู้กันอีกหนึ่งรอบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ จุดเดือดนะครับจุดเดือด อันแรกคือขึ้นกับมวลโมเลกุลถ้ามวลโมเลกุลสูงจุดเดือดก็จะสูงถ้ามวลโมเลกุลต่ำจุดเดือดก็จะต่ำแล้วก็ขึ้นกับหมู่ฟังก์ชันของสารนะครับโดยเอไมด์มากกว่าคาร์บอกซิลิกมากกว่าเอสเทอร์แล้วก็มากกว่าแอลดีไฮด์ อันที่2คือการละลายน้ำ like dissolve like ถ้ามีขั้วเหมือนกันก็จะละลายกันได้น้ำมีขั้วเพราะฉะนั้นอะไรมีขั้วก็สามารถละลายในน้ำได้นั่นเอง ต่อไป คือ ความเป็นกรดเบสนะครับเอสเทอร์เป็นกลาง คาร์บอกซิลิกเป็นกรดแล้วก็ เอไมด์เป็นประมาณกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีตัวไหนที่สามารถทำปฏิกิริยากับกรดได้เพราะว่า ทุกตัวเป็นกลางและเป็น กรดหมดเลยไม่มีตัวไหนที่เป็นเบสเพื่อที่จะบวกกับกรดแล้วกลายเป็นเกลือบวกน้ำเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ5นั่นเองก็คือ มีสารอย่างน้อย1ชนิดที่ทำยากับกรดได้เป็นเกลือก็ผิดนะครับ ตอบข้อ5ครับ